อยู่โรงแรมอย่างหรู
ไปต่อพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้ว
อืม
เปลี่ยนเล่มแล้ว
สิบปี คราวนี้ต่อเล่มสิบปีเลย
ต่อเล่มสิบปี
ร้อนมากเลยอะ เดือนเมษาวันนี้วันที่สิบหก
ถนนหนทางเงียบเงียบ คนกลัวไม่ออก
ใช่เรารีบต่อเสร็จเรารีบกลับโรงแรมเลย
บอกวันอังคารประมาณเนี้ยอังคารพุธ ต่างจังหวัดบอกเลย ห้าถึงเจ็ดวัน
ใช่มันนานไงเลยต้องให้เขาส่งที่โรงแรม
ต้องเสียบรับอ่ะ ใช่ป่ะ
จ้ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ยบจะมารีวิวพาสปอร์ตรุ่นใหม่ เจ๊ยบไปทำพาสปอร์ตมา รุ่นใหม่ของประเทศไทยเรามีรุ่น สิบ ปีแล้วนะคะ อันนี้เจ๊ยบได้รับแล้วไปทำมาเมื่อวันศุกร์ได้รับวันอังคารค่ะ แผ่นตัวเล่มนี่ค่ะ หน้าแรก สวยงามมากเลยค่ะ ข้อมูลนี่ค่ะ สิบ ปีมาแล้วเห็นไหมทำปี สองหนึ่ง หมดอายุปี สามหนึ่ง ภายในตัวเล่มก็สวยงามค่ะ ปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ที่เขาแบบเอ่อให้ทำพาสปอร์ต สิบ ปี อายุ สิบ ปีได้ ฉะนั้นเจ๊ยบกลับมาเมืองไทยเจ๊ยบก็เลยไปทำ เจ๊ยบก็จะ search เอาในอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่าเขาให้ทำที่ไหนบ้าง พอดีว่าเจ๊ยบใกล้มาบุญครองก็เลยไปทำที่มาบุญครอง ที่ชั้นห้าค่ะ เงียบมากเลยค่ะที่มาบุญครอง ไม่ค่อยมีคนเลย อาจจะเพราะมีโควิดด้วยมั้งคะ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเลย เงียบจริงๆนะดูสิ ไม่มีคนเดินเลย เจ๊ยบโชคดีมากเลยค่ะ ที่มาบุญครองนี่เขาเพิ่งเปิดให้ทำใช่ไหมคะ เมื่อกลางปีที่แล้วค่ะ ฉะนั้นคนก็จะยังไม่ค่อยรู้จักอะค่ะ ไปทำก็คือจะไม่ค่อยคนไม่ค่อยเยอะค่ะ คิวก็จะไม่นานนะคะ และช่วงที่จะไปคือจะไปถึงก็ทำได้เลย ใช้เวลาไม่กี่นาที ซึ่งตอนนี้นะคะเขามีระบบสแกนม่านตาด้วยนะคะ คือห้ามใส่คอนแทคเลนส์ไปนะคะ ให้ใส่แว่นตาไปค่ะ เพราะว่าเวลาเขาสแกนม่านตาเขาไม่ให้ใส่คอนแทคเลนส์ค่ะ ตอนนี้กำลังไอ้นี่ค่ะกรอกแบบฟอร์ม ก็ไปขอที่เจ้าหน้าที่เขานะคะ แล้วก็มากรอกแบบฟอร์ม มันจะมีรุ่น สิบ ปีราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ไอ้รุ่น ห้า ปีมันก็ยังมีอยู่นะคะ มันราคา หนึ่งพัน บาทอะแต่ว่าทำทั้งทีก็ทำสิบปีไปเลยค่ะ เร็วมากค่ะ ทำเสร็จแล้ว นี่ออกมาด้านหลังมาบุญครองค่ะกำลังจะเดินไปที่สยาม อ๋อลืมบอกไปว่าที่นี่เขาไม่มีแบบนั่งรอรับเล่มเลยนะคะ เขาไม่มีด่วนแบบรอรับเล่มเลย เขาจะต้อง ให้ส่งไปรษณีย์อย่างเดียวเลยค่ะ ค่าส่งก็สี่สิบ บาท ถ้าทำวันจันทร์ใช่ไหมคะ ก็จะได้วันพุธ ถ้าทำวันศุกร์ก็จะได้วันอังคาร ค่ะ